ขณะนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ 20% ของประชากรไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เมื่อสูงอายุมันก็จะมีปัญหามากมายแล้วครับ ก็เกิดขึ้นจากความที่ เทโลเมียร์มันสั้นลง เมื่อเราสามารถกระตุ้นเทโลเมียร์หรือมีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์ให้มันยาวขึ้น สุขภาพของเขาจะกลับมาดีขึ้น เหมือนกับคนหนุ่มคนสาวย้อนวัยชะลอวัย เราก็มีการพิสูจน์ตรงนั้น เราก็เอาสูตรเหล่านี้แหละไปทดสอบกับอาสาสมัคร ซึ่งปกตินะครับ แล้วก็พบว่ามันมีการซ่อมสร้างโครโมโซม ซึ่งถูกตัดให้สั้นลงไปที่ปลายเทโลเมียร์ ซึ่งเมื่อสั้นลงแล้วเนี่ยสุขภาพจะเสื่อมอายุจะน้อยนะครับอายุจะสั้น เราก็พบว่าภายใน 8 สัปดาห์ เราสามารถกระตุ้นการซ่อมสร้างความยาวของเทโลเมียร์ส่วนปลายโครโมโซม ให้มันยาวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากสำคัญจนกระทั่งต้องบอกว่าประสิทธิภาพมากกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ในโลกนี้นะที่จะมาอยู่ขณะนี้ นี่คือ สิ่งที่จะเป็นความภาคภูมิใจขั้นต่อไป เราทำให้ผู้ติดเชื้อมีสุขภาพดีสุขภาพดีขึ้น จะมีอายุยืนขึ้นนะ ผู้ป่วยมะเร็งหายไปแล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็อายุยืนขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้นอกจากแก้ไขปัญหาแล้ว ก็ยังทำให้ คนที่อยากสวยอยากงาม สามารถย้อนวัยชะลอวัยนะแก่ช้าเฒ่าช้า ส่วนคนที่เข้าสู่วัยทอง ก็เข้าสู่วัยเกษียณ ก็สามารถมีอายุยืนที่สำคัญก็คือมีสุขภาพแข็งแรง ผมคิดว่าสูตรภูมิคุ้มกันที่เรากระตุ้นเนี่ยเป็นสูตรมหัศจรรย์สูตรเดียวในโลกนะครับที่ทำเช่นนี้ได้ และที่สำคัญที่สุดทำให้ผิวสวยหน้าใสย้อนวัยชะลอวัย และมีอายุยืนด้วยสุขภาพที่ดีครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจของเรา ซึ่งเครดิตทั้งหลายแหล่ก็ขึ้นอยู่กับการร่วมงานของนักวิทยาศาสตร์ทั้งกลุ่มทำงานกันมาครับ และเราก็หวังว่านวัตกรรมนี้คงจะได้อยู่คู่กับสังคมไทย คงจะได้มีโอกาสช่วย ผู้ที่มีปัญหาไม่เพียงในประเทศไทย แล้วก็นานาชาติด้วยครับ